สวัสดีค่ะ FC วันนี้มากินอะไรจ๊ะ
ซูชิ
ซูชิ
กับเหล้านกนางแอ่น
ซูชิกับซูจูร้านเกาหลี กิมจิ มีกิมจิ อยู่ในเมืองพอสนั่น อันนี้เป็นเครื่องเคียง ชิงเกีย
เครื่องเคียงเห็นเครื่องอยู่ตรงกลาง
กินของเกาหลีต้องบอกคำสมิดาดิ <laughs> เขาบอกให้ทานให้อร่อย นี่เครื่องเคียง กิมจิสลาย อันนี้คุณตาคุณยาย
สุดละ
ส้มผัก
อะอันนี้ยังสมพักบ้านเฮาบ่
ส้มผัก
อันนี้ก็สมพัก อันนี้ก็สมพัก กินเบิ่งโดกินให้ FC เบิ่งแหน่
นี่
อันนี้บ่ได้บ่สนับสนุน
โอ้ผู้สนับสนุนเขาเป็นอย่างเป็นทางการไง
มันคืออะไร
ไหน
ดี
สาหร่าย
สลายสบาย
สาหร่ายสบารูซิล่า
โอ้ ไม่ได้ตัดนะนี่นะ ถ่าย YouTube อยู่นะ อันนี้คุณตา
อร่อยอยู่จ้ะ
เอาฉีกคนละฝั่งให้หน่อย
อันนี้อร่อยอยู่
เนี่ยอร่อย
เนี่ย เฮ้ย
สุดยอด
นี่เลยเอาถ้วยเลย
น้ำแต่น้ำจิ้ม
อันนี้เอาถ้วยเลย
อันนี้ใส่น้ำจิ้ม
ก็จะมีตะเกียบจานใส่น้ำจิ้ม ใส่ซอสกับวาซาบิ สุจูแบมแรม ร้านเกาหลีโฆษณาให้เขาหน่อย
รอนี่มาก่อน รออันนี้มาก่อน
นี่ซุ่มให้เบิ่งจ้ะสมผักบ้านเฮา สมผักเกาหลี อยู่โปแลนด์ ยายกินส้มผักโชว์หน่อย เหมือนมะนาวเลย
อร่อย
ยายไม่ทำท่าเปรี้ยวเลยสักนิด
ถ้าคนชอบเปรี้ยวเนี่ย
ยอด ดูตากิน
นี่เอาผักลวกอ่ะ อะไร
กินผักแล้วอิ่ม
กี่ไข่น้ำ
ได้ครับ
กับ
ตาบ้านเขาเอิ้นกี่ไข่น้ำ <laughs> ตาคืนว่าลงเลยกี่ไข่น้ำ
ปลาผักหมดแล้วครับป้า เดี๋ยวรอซูชิมาก่อน
เครื่องเคียง เดี๋ยวรอซูชิมาก่อนนะคะ FC อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe นะคะ ช่องยังไม่ผ่านเลยทำมา2 ปีแล้ว มัวแต่ไร้สาระ
ได้กี่เท่าไหร่แล้วยอด
ยอดวิว
ถึงแสนเนี่ย โอ้ถึงหลักพันเลย
ไปไหนแล้วมาเครียดเลย
995อ่ะ
จ้ะ
อ้าวไปแล้วเมื่อกี้
995
ขอโทษขอโทษขอโทษ
เดี๋ยวเซ็นเซอร์หน่อยเซ็นเซอร์ซูจูหน่อย
เอามันได้
ซูจูไม่ใช่เหล้าแรงหรอกเป็นเหมือนน้ำเปล่า
แสน subscribe ค่อยไปฉลอง
ถ้า1,000ก็ได้เงินละ
เท่าไหร่
น่าจะ100 ยูโร อันนั้นก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ คนไทยที่อยู่ในพอตนั่นอยู่ในโปแลนด์สามารถมากินได้นะคะ อยู่ในโอนทาว
ข้างข้าง
ข้างๆโอนทาวอยู่หลังร้านสเต็กวัว เดี๋ยวจะปักหมุดพิกัดให้ดู อร่อยมาก คนไทยในพอตนั่นสามารถมาแวะชิมได้นะคะ ไม่แพง 35 สล็อต 1 เซต แบบไม่มีข้าว
คุณใส่กะทิไหมจ๊ะ
ไม่รู้เลย
ขอจับได้คุย
น่าจะถูกมันแหละไม่น่าใส่หรอก
ขี้ไข่น้ำ
หน้าร้อนมันหมดเดือนไหน
สิงหา
สิงหา
ตุลาป่ะตุลาป่ะ
ตุลา
เฮ้ยตุลานี่ก็เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนไปชั่วโมงแล้วเปลี่ยนอีกแล้วนะเวลาเปลี่ยนแล้วนะ
สิงหานี่สุดท้าย
ตุลา
ตุลานี่หนาวมาแล้ว
เออ
ปลายสิงหานี่เย็นมาแล้ว
ว่าปีที่แล้วก็เปลี่ยนตุลา
ถ้าฝนนำๆมานี่เย็นละ ทุกปีแหละเปลี่ยนตุลา เปลี่ยนเวลา
แล้วค่ะ
โอ้สมพักสมกันเนี่ย
อร่อย
สู่สมพักกันไม่แย่นั่นขาย5 บาทจุบานเขาบ่ได้ตา อยู่ตลาดบางลำพูนะแซ่บ
อันนี้ก็ทำมาจากอะไร
ก็สาหร่าย
ไม่อยากกินเยอะจะเปลือง
เอา เขาให้ฟรีขอได้อีก
ทำไมตกแต่งอะไรเอ้ยรู้
เขาไม่หนูกินแผ่นสาหร่ายอะเพื่อน คุณยายห่วงกิน กล้องขาหน่อยค่ะแม่ คนเกาหลีทำ
ข้างบนเนี่ยสายข้างบนสวย
ตกแต่งร้านสวยๆค่ะพี่น้อง คนไทยก็จะฟังไม่ค่อยออกเนาะต้องพูดภาษาไทยแล้วกัน เพราะเด็กนักเรียนในที่นี่เยอะที่โปแลนด์ เด็กนักเรียนแพทย์ ลืมมาชิมร้านนี้นะคะ ร้านโคเรีย มาแล้ว Yes for me. Thank you so much. จิงกุยะ
มาม่าต้มยำบ้านเรานี่แหละ
อยู่บ้านไม่กิน
กับมาม่าต้มยำบ้านเฮาล่ะ เขาเอิ้น
อยู่บ้านไม่กินมาม่ามากินมาม่าอยู่นี่
อุด้งเขาเอิ้นอุด้ง
แล้ววันหลังห่อมาให้ทำนี่